สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงผู้ที่เกิดปีมะโรงนะคะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดปีมะโรงในช่วงครึ่งปีหลังจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์นะคะ เราจะพยากรณ์กันแบบไพ่เล่าเรื่อง มาดามจะให้ไพ่เล่าเรื่องไปจนจบแล้วก็มาดามจะมาสรุปทีละหัวข้อให้การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดปีมะโรงทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ขออนุญาต ผู้ที่เกิดปีมะโรงขอให้ไพ่เล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้ว่าเป็นอย่างไรด้วย เอาใบแรกเลยมันหล่นลงมาแล้วก็ได้ไพ่10เหรียญเขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีมะโรงในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยทำอะไรมักทำเกี่ยวกับครอบครัว หรือทำอะไรที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับคนในครอบครัว หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นการที่เรียกว่าผู้ที่เกิดปีมะโรงเน้นความมั่นคงของคนในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานหรือจะเป็นเริ่มตั้งแต่ ถ้าเราเป็นผู้ริเริ่มก็จะเป็นทั้งลูกทั้งหลานไปช่วยลูกช่วยหลานให้มีความมั่นคงในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นการที่อาจจะเริ่มต้นทำอะไรเกี่ยวกับ มีเกณฑ์ของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรง แต่เป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคสักนิดนึงต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคแล้วจะประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าหรืออาจจะเป็นเกณฑ์ของการที่เริ่มต้นทำอะไรถ้าเป็นด้านเกี่ยวกับความเชื่อถือดาบในที่นี้มันหมายถึงเข็มก็ได้นะใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการสักยันต์นะคะก็ได้ด้วยหรือใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่ เริ่มต้นใหม่ๆแล้วเจออุปสรรคก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เขาบอกว่าทำอะไรเนี่ยอาจจะทำเป็นทีมแล้วประสบความสำเร็จเจออุปสรรคเจอขวากหนามสามารถข้ามผ่านอุปสรรคพาให้ทีมประสบความสำเร็จนะคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าตัวของผู้ที่เกิดปีมะโรงเองเป็นคนที่ชอบคาดหวังเป็นคนที่ชอบตั้งเป้าหมายสูงเกินไปจนทำให้บางทีรู้สึกท้อแท้กับสิ่งที่ทำว่าเหมือนเราไม่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วคุณประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองนะคะในที่นี้เขาบอกว่าอยู่เฉยๆยังได้เงินได้ทองเลยทำให้ครอบครัวมีเงินมีทองด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ย ทำเอาไว้แล้วพอมันประสบความสำเร็จอยู่นิ่งๆเงินทองจะไหลเข้ามาหาคุณเองเหมือนเสมือนหนึ่งมีลูกค้าเข้ามาหาคุณเองอยู่เฉยๆก็มีเงินมีทองมีชื่อเสียงมีคนบอกต่อนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่ามีการบอกต่อมีเกณฑ์บอกต่อชีวิตจะพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงในช่วงของ ครึ่งปีหลังมีเกณฑ์เติบโตขยับขยายของธุรกิจมากยิ่งขึ้นอาจจะมีเกณฑ์ของการอยากให้เติบโตขยับขยายมากยิ่งขึ้นคุณอาจจะต้องไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะในช่วงครึ่งปีหลัง แล้วจะทำแล้วเป็นยังไงเขาบอกว่าอาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ต้องแบ่งเวลาให้ดีๆนะแบ่งเวลาให้ดีแล้วมันจะทำให้คุณน่ะสามารถรับรายได้ได้2ทางเลยทีเดียวเป็นช่วงของการที่ทำอะไรเกี่ยวกับด้านการพูดเป็นช่วงที่อาจจะทำอะไรเกี่ยวกับด้านการเดินทางคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำไม่ว่าจะพูดหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะโน้มน้าวให้คนเชื่อถือและคนศรัทธาในตัวคุณโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการที่เรียกว่าคนที่อกหักผิดหวังเสียใจมาเมื่อมาพูดคุยกับคุณแล้วคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องนักพยากรณ์นะคะหรือใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่อง นักจิตวิทยานะคะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นจะประสบความสำเร็จหรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่าในช่วงของการที่ ช่วงครึ่งปีหลังผู้ที่เกิดปีมะโรงเองอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาที่ไปเสียบแทงใจผู้อื่นด้วยนะคะแล้วก็เป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีคู่แข่งเยอะเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีความกระตือรือร้นตลอดเวลาเป็นช่วงของการที่เรียกว่าพอมีคู่แข่งเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้การเงิน drop ลงไปพอการเงิน drop ลงไปในที่นี้ลองสรุปให้ทีว่าแล้วผู้ที่เกิดปีมะโรงในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรเขาบอกว่าอาจจะทำอะไรดูเอื่อยๆนะคะดูเอื่อยๆเฉยๆลงไปสักนิดนึงเพราะฉะนั้นเรามาดูบทสรุปของผู้ที่เกิดปีมะโรงในช่วงครึ่งปีหลังในช่วงกรกฎาสิงหาการเงินดีมากต้องบอกเลยว่าการเงินดีมากน้ำขึ้นให้รีบตักสำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงนะคะการเงินดีมากพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าพร้อมที่จะทำอะไรเพิ่มเติมนะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะทำอะไรเรียนรู้เพิ่มเติมหรืออาจที่จะทำธุรกิจเพิ่มเติมบางคนอาจจะไปเรียนเรื่องการสักยันต์การสักยันต์ตอนนี้คนฮิตกันมากบางคนก็สักคิ้วบางคนก็ไปเรียนสักปากบางคนก็ไปเรียนสักขอบตาบางคนก็ไปเรียนเรื่องการสักยันต์สักยันต์บางคนสักเกี่ยวกับเพ้นท์เพื่อ เป็นการสักอะไรนะ สักที่สวยงามหรือสักเกี่ยวกับของขลังแล้วแต่ที่คนจะเรียนนะคะแล้วแต่ที่จะนั่นอันนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องการ การทำธุรกิจที่อาจจะฝ่าฟันกับอุปสรรคด้วยก็ได้แต่คุณสามารถประสบความสำเร็จนะคะอาจที่จะทำไม่ทำคนเดียวทำเป็นทีมแล้วนำทีมสู่ความสำเร็จแต่คุณเป็นคนที่ชอบตั้งเป้าสูงเกินไปคิดว่ามันต้องได้มากกว่านี้มันต้องดีกว่านี้จริงๆแล้วคุณประสบความสำเร็จนะไม่ใช่ไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่าคาดหวังสูง แล้วคุณจะมีความสุขมากกว่านี้นะคะในตำแหน่งเดือน กันยาตุลาเขาบอกว่าการเงินก็ดีอีกกันยาตุลามีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นคนรู้จักมากยิ่งขึ้นขยับขยายธุรกิจด้านหน้าที่การงานขยับขยายสาขามากยิ่งขึ้น เป็นการบอกต่อให้คนรู้จักคุณเยอะขึ้นชีวิตพลิกฟื้นแต่เขาบอกว่าให้ระมัดระวังคำพูดคำจาของตัวเราด้วยนะพูดไม่ว่าจะพูดกับลูกค้าหรือไม่ว่าจะพูดกับเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นการพูดตรงเกินไปไม่ค่อยโอเคแต่คุณอยู่นิ่งๆเงินก็จะไหลเข้าแล้วนะเพราะว่าการทำธุรกิจของคุณในช่วงเดือนกรกฎาสิงหามันส่งผลทำให้อยู่นิ่งๆมันก็จะมีงานเข้ามางานเข้ามาทำให้คุณนั่งอยู่กับที่ก็มีเงินไหลเข้านะคะมีโอกาสได้เติบโตขยับขยายสาขาเปิดสาขาเพิ่มเติมหรือมีคนรู้จักเยอะขึ้นอาจจะเป็นการที่เรียกว่าพอจะ ไปเรียนหรืออาจจะมีเกณฑ์เรียนเพิ่มเติมหรืออาจจะมีเกณฑ์เปิดสอนเองก็ได้นะคะ เป็นการทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันแล้วก็แบ่งงานแบ่งเวลาให้ดีๆคุณจะได้รับเงินทั้งสองทางได้อย่างชนิดที่เรียกว่า เป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ขอให้แบ่งเวลาให้ดีๆเท่านั้นเองพอมาช่วงพฤศจิกาธันวาพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงของการที่เรียกว่าทำงานมีภาวะของความเป็นผู้นำสูงได้เขาเรียกว่า งานอาจจะ เกี่ยวกับด้านการพูดงานเกี่ยวกับ เกณฑ์มีการเดินทางเกิดขึ้นอาจจะทำงานหนักเกินไปมากเกินไประมัดระวังการเป็นโรคหัวใจนะคะหรือไขมันอุดตันเส้นเลือดหรือบางทีอาจจะทำงานมากเกินไปหนักเกินไปคาดหวังมากเกินไปก็ผิดหวังเรื่องงานได้ด้วยเช่นกันเพราะคุณเองมีคู่แข่งเยอะถ้าไม่กระตือรือร้นหรืออาจจะเป็นช่วงของการเจ็บป่วยนะคะเจ็บป่วยอาจจะเป็นโรคหัวใจคู่แข่งจะแซงหน้าไปการเงินจะ drop ลงในช่วงปลายปีนะคะปลายปีในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาการเงินจะ drop ลงเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาดูแล้วเรารู้ก่อนล่วงหน้าไม่ใช่ว่าแย่เลยไม่ใช่ เมื่อกรกฎาสิงหากันยาตุลามันเป็นช่วงกอบโกยให้โกยให้มากที่สุดแล้วพฤศจิกาธันวาเมื่อการเงิน drop ลงเราก็จะรู้สึกเสียใจน้อยที่สุดมันก็จะเป็นช่วงการพักผ่อนของเราทำอะไรเรื่อยๆเฉยๆไปแล้วเดี๋ยวมกรากุมภาเรามาเริ่มต้นใหม่เป็นช่วงที่ว่าเราอาจจะ drop ตัวเราเองเป็นช่วงของว่าเราอาจจะเจ็บป่วยเป็นช่วงของการที่ว่าโรคหัวใจมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้นะคะเส้นเลือดอาจจะตีบตันเกิดขึ้นทีนี้เรามาดูว่าในเมื่อการงานเป็นอย่างนี้เรามาดูเรื่อง การเงิน การเงินเป็นยังไง การงานดีการเงินล้นมือนะคะการเงินล้นมือในช่วงของ กรกฎาสิงหาการเงินก็บอกว่า หมดเงินไปกับ การดูแลคนในครอบครัวหรือหมดเงินไปกับการลงทุนให้กับคนในครอบครัวคนในครอบครัวอาจจะกำลังสร้าง ฐานะนะคะหรือกำลังที่จะคิดทำ กิจการอะไรที่เกี่ยวกับกิจการในครอบครัวแล้วช่วงกรกฎาสิงหาเนี้ยผู้ที่เกิดปีมะโรงเองอาจจะมีเกณฑ์ของการช่วยร่วมลงทุนหรือช่วยเงินทุนให้กับลูกให้กับหลานคนในครอบครัวแต่มันเป็นช่วงของการที่ เป็นช่วงการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะเป็นช่วงของการเริ่มต้นใหม่ๆเขาอาจที่จะ พบเจอกับอุปสรรคต่างๆคุณอาจที่จะเข้าไปช่วย support นะคะในช่วงของกรกฎาสิงหาแต่กรกฎาสิงหาเนี่ยเป็นช่วงของการที่เรียกว่าอาจจะประสบความเขาจะประสบความสำเร็จได้เพียงแต่ ลูกหลานเราอาจจะคาดหวังมากเกินไปหรือตัวเราอาจจะคาดหวังมากเกินไปหรือบางทีเราอาจที่จะเป็นการให้เงินหยิบยืมนะคะเป็นการให้เงินหยิบยืมแต่ว่าลูกหลานมีคืนไหมมีคืนแต่เราอาจจะรู้สึกว่าผิดหวังอ่ะเอาไปแล้วยังไม่ได้คืนได้คืนเหมือนกันแต่ว่าได้คืนไม่ครบหรือคืนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการที่เรียกว่ายังต่อสู้กัดฟันอยู่นะคะพอมา กันยาตุลาเนี่ยเขาบอกว่าอยู่เฉยๆก็ได้เงินแสดงว่าธุรกิจของลูกหลานเริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะเริ่มเข้าที่เข้าทางก็อาจจะมีเงินปันผลหรืออาจที่จะตอบแทนพระคุณกลับมานะคะหรืออาจจะเป็นช่วงของการที่คุณทำธุรกิจใดๆก็ตามแล้วเป็นการที่เรียกว่าลูกค้ารู้เยอะขึ้นนะคะลูกค้ารู้เยอะขึ้นก็ไม่ต้องไปดิ้นรนขวนขวายนั่งอยู่กับที่เงินก็เข้ามาแล้วนะคะเป็นช่วงของการมีชื่อเสียงทำให้ เป็นการบอกต่อทำให้เงินเข้ามาตลอดเวลานั่งอยู่ดีๆก็มีเงินนะคะนั่งอยู่เฉยๆก็มีเงินแล้วมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะคะมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งทางในเวลาเดียวกัน แต่พอมาพฤศจิกาธันวา อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเจ็บป่วยนะคะ อาจจะเป็นแล้วต้องเอาเงินเนี่ยไปรักษานะคะต้องระมัดระวังการเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องหัวใจหรือการเจ็บป่วยเกี่ยวกับการปวดแข้งปวดขาการเดินที่ไม่ถนัดอาจจะต้องใช้ไม้ค้ำยันข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพงเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในช่วงของพฤศจิกาธันวาอาจจะเป็นช่วงของการพักฟื้นนะคะพักฟื้นในที่นี้มันก็เลยทำให้ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นอัศวินถ้วยคือการทำอะไรแบบเยอะ เรื่อยๆเฉยๆหรือเป็นการพักร้อนหยุดพักร้อนสัก2 เดือน ในช่วง กรกฎาสิงหากันยาตุลาเป็นช่วงที่มีโอกาสกอบโกยคุณรีบกอบโกยนะคะ ช่วงพฤศจิกาธันวาพักฟื้นไปก่อน มาดูช่วงต่อมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักของคนโสด ความรักคนโสดในช่วงกรกฎาสิงหา ไม่มีเวลา ต้องบอกเลยว่าไม่มีเวลาที่จะ มองเรื่องความรัก หรือถ้าบางคนมองเรื่องความรักนั่นหมายถึงว่าคุณมองเรื่องความรักแล้วคุณพร้อมที่จะแต่งงานเลยนะ เพราะมันขึ้นไพ่10เหรียญคือพร้อมที่จะแต่งงานเลย เพื่อมาเริ่มต้น เพื่อมาเขาเรียกว่าเพื่อมาเริ่มต้น สร้างครอบครัวกันนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะตั้งเป้า ในการมองคน สูง มี เขาเรียกว่ามีสเปคที่ค่อนข้างสูงสักนิดนึง เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดเมื่อมีคนเข้ามามันไม่ตรงสเปค มันขาดข้อใดข้อหนึ่งคุณก็เลยไม่เอา มันเลยทำให้ยังโสดต่อไป ทั้งที่พร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วนะ สำหรับ มาช่วงเดือนตุลากันยาตุลานะคะ กันยาตุลาในที่นี้เขาบอกว่า อยู่เฉยๆ ก็มีคนมาแนะนำหรืออาจจะมีแม่สื่อแม่ชักพาคนเข้ามา หรืออาจจะเพื่อนฝูงพาคนมาแนะนำให้ดูแต่เป็นช่วงของการที่เรียกว่าตัดสินใจไม่ถูก ไม่รู้จะเลือกใครดี ก็มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนให้เลือก แต่คุณก็ยังคงสเปคสูงอยู่นั่นเอง ต้องการคน perfect ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบที่สุด มันจึงทำให้คุณไม่รู้จะตัดสินใจเลือกใครนะคะ พอมาถึงช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา มันก็เลยทำให้ คุณอาจจะผิดหวังเสียใจ หรืออาจจะคนที่เข้ามาไม่ถูกอกถูกใจ ดังนั้นผู้ที่เกิดปีมะโรงจึงอยู่เป็นโสด ยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงของเดือน ในช่วงของครึ่งปีหลังนี้ ถึงแม้จะเป็นช่วงของการมีเสน่ห์แต่คนที่เข้ามาไม่ถูกใจคน ส่วนใหญ่แล้วที่เข้ามาหวังที่จะมาพึ่งพาคุณนะคะ ให้คุณ support ให้คุณดูแลชีวิตคุณคิดว่าไม่โอเคสำหรับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณก็คิดว่าไม่โอเคสำหรับคุณนะคะ ทีนี้สำหรับความรักสำหรับคนมีคู่ ความรักสำหรับคนมีคู่ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ให้ครอบครัวมีความมั่นคง ให้ลูกให้หลานมีความมั่นคง ให้ลูกให้หลานมีธุรกิจต่อยอดไปในอนาคตข้างหน้านะคะ ถึงแม้ว่าลูกหลานจะเจออุปสรรคใดๆก็ตาม คอย support ลูกหลาน คอย support คนในครอบครัว ลูกหลานจะสามารถนำทีมไปสู่ความสำเร็จได้ แต่ <coughs> ตัวคุณเองอาจจะคาดหวังกับความสำเร็จมาก อย่าคาดหวังมาก มันจะรู้สึกว่า ความสำเร็จที่สำเร็จมันยังน้อยเกินไปทำให้รู้สึกว่าคู่ครองของเราเนี่ยน่าที่จะทำอะไรเยอะกว่านี้มากกว่านี้นะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกผิดหวังไปสักนิดนึง แต่ก็ถ้าเหลียวมาดูแล้วจะรู้ว่า อุ้ยสำเร็จอยู่มากแล้วนะ แต่ว่าอย่าตั้งเป้าสูงบางทีมันเหนื่อยเกินไปนะคะ พอมาถึงเดือนกันยาตุลาเนี่ยเขาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางความสำเร็จของคนในครอบครัวและเรื่องความรักนะคะ อาจจะเป็นการที่ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาของผู้ที่เกิดปีมะโรงสักนิดนึง เป็นช่วงของการดูแลคนในครอบครัวเป็นอย่างดี เรื่องเงินเงินทองทองไม่ตกหล่น คุณเป็นคนที่ support คนในครอบครัวได้เป็นอย่างดี แต่คำพูดคำจา ค่อนข้างที่จะพูดแรง พูดขวานผ่าซากไม่ค่อยรักษาน้ำใจของคู่ครองสักเท่าไหร่ หรือบางทีก็ชอบคิดเล็กคิดน้อยทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องตรงนี้สักนิดนึงก็จะดี บางทีมันเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่จะเอามาพูดถกเถียงกันโดยเปล่าประโยชน์ พอมาปลายปีพฤศจิกาธันวาคู่ครองของคุณอาจจะรู้สึกเสียใจผิดหวังกับความรักที่คุณมอบให้หรือกับการใช้คำพูดเสียบแทงจิตใจมากเกินไป จนทำให้มีความรู้สึกว่าฉันไม่ง้อเงินคุณก็ได้ ฉันไม่เอาของคุณก็ได้ ฉันอยู่ของฉันแบบนี้ หรือบางทีอาจจะหมายถึงว่าคู่ครองอาจจะออกไปทำมาหากินโดยที่ มองว่าหรือตัวคุณนะคะ หรือเป็นตัวคุณก็ได้ที่อาจจะออกไปทำมาหากิน เพื่อที่จะให้คนในครอบครัว มีชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ดี มีอยากเห็นคนในครอบครัวมีความสุข แต่ไม่อยากเห็นคนในครอบครัวผิดหวังเสียใจทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ในที่นี้เขาบอกผู้ที่เกิดปีมะโรง บอกได้เลยว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยรักครอบครัวมาก ยอมเหนื่อย ยอมเจ็บปวด ยอมผิดหวัง ยอมทำทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัวเพื่อความเพราะเป็นคนรักครอบครัวมากนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพในช่วงเดือนกรกฎาสิงหา ยังถือว่าแข็งแรงดีอยู่นะ อาจจะมีความเครียดบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็สามารถข้ามผ่านไปได้ อาจจะมีเกณฑ์ของการปวดหัวบ้างเครียดบ้าง แต่มาช่วงเดือน กันยาตุลาเขาบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่อง ความดันนะคะ หรือใครที่กินอาหาร มากเกินไประวังโรคอ้วน ถ้าใครไม่อ้วนระวังไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ มีเกณฑ์ของไขมันอุดตันเส้นเลือดอาจจะตรวจเจอในช่วงของเดือนกันยาตุลาอาจจะมีเกณฑ์ถ้าใครอ้วนก็ไม่เป็นไขมัน แต่อาจจะเป็นความดันได้ แต่บางคนนะอาจจะเป็นผอมแล้วเป็นทั้งไขมันเป็นทั้งความดันได้นะคะ เพราะว่าไขมันจะไปอุดตันเส้นเลือด ระวังการมีกลิ่นปาก ระวังการมี เขาเรียกว่ามีกลิ่นปาก มี การเลอหรือกรดไหลย้อนเกิดขึ้นนะคะ การกินอะไรที่ไม่เป็นเวลา มาช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเขาบอกให้ระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจ ไขมันอุดตันเส้นเลือด ระวังเกี่ยวกับขานะคะ กระดูกหัวเข่า ปวดข้อปวดเข่าเดินกระเพกกระเพกหรือการเดินที่ต้องใช้ไม้ค้ำยัน ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงเกิดขึ้นนะคะ ก็ไม่ถึงขั้นมีอุบัติเหตุเรื่องเลือดตกยางออกนะ แต่ระวังเรื่องโรคหัวใจ ระวังเรื่องไขมันอุดตันเส้นเลือดเส้นเลือดตีบตันเกิดขึ้นได้ ถ้ามาตำแหน่งต่อมาเรื่องโชคลาภโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ ในช่วงเดือนกรกฎาสิงหา โชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยไม่มี มากันยาตุลามีเกณฑ์ได้โชคลาภเกี่ยวกับลาภลอย มีเกณฑ์ได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงาน แต่ได้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆไม่มากมายเท่าไหร่นัก อย่าไปโลภมาก ถ้าโลภมากอาจจะเสียมากกว่าได้นะคะ ในช่วงกันยาตุลาพอมาพฤศจิกาธันวาไม่มีโชคลาภเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงาน หรือโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องลาภลอยไม่มีโชคลาภเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงโชค มันจะมีแต่เสียมากกว่าได้นะคะ ก็ใครเห็นว่าการอ่านไพ่แบบไพ่เล่าเรื่อง อ้อไม่ใช่โชคลาภนะคะ แล้วก็ค่ะ ทีนี้จบการพยากรณ์การอ่านไพ่แบบไพ่เล่าเรื่องนะคะ ใครเห็นว่าการอ่านไพ่แบบไพ่เล่าเรื่องอ่านยังไงถึงเป็นเรื่องเป็นราว สนใจอยากจะเรียนไพ่ยิปซีนะคะ ในคอร์สนี้รุ่นนี้มาดามแถมการสอนไพ่เล่าเรื่องด้วย คอร์สรุ่นก่อนๆเนี่ยลูกศิษย์มาดามจะต้องเรียนไพ่เล่าเรื่องต่างหากนะ เพราะมาดามไม่ได้สอน เพราะไพ่เล่าเรื่องมาดามเพิ่งเป็นมาได้เมื่อ2 ปีนี้เอง อยู่ๆมาจาก sense ของมาดามเอง มาดามไปออกอีเวนต์แล้วเหมือนกับ sense บอกว่าลองอ่านไพ่เล่าเรื่องสิ ดูดวงคนแบบไพ่เล่าเรื่องไม่ต้องไปถามคำถามเขา แล้วผลปรากฏว่ามีแต่คนเอาไปพูดบอกต่อกันว่าโหแม่นมากแม่นมาก ลูกค้ามาดูวันนั้นนะ30 คิว 30 กว่าคิว ต้องบอกว่าพอแล้วมันดูไม่ไหวแล้ว เหนื่อยแล้วก็เสียงจะแห้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจที่จะเรียนทัก inbox มา แต่บางคนสนใจ คือต้องถามว่าอยากรู้ค่าครูค่าสอนว่าเท่าไหร่ มาดามสามารถบอกให้ใน YouTube นี้เลยก็ได้ แต่ถ้าบอกค่าครูไปแล้วคุณรู้สึกว่าแพง คุณไปทดลองเรียนคอร์สลูกเต๋า oracle ที่มาดามเปิดราคาพิเศษ แค่เพียงคนละ 500 บาท ไปดูว่าสอนแค่ 500 บาท มาดามยังใส่ใจขนาดนี้ แล้วถ้าสอนไพ่ยิปซี ถ้าคนที่เรียนเดี่ยว มาดามคิดคนละเรียนเดี่ยวเรียนคนเดียว คิดคนละ 12,000 บาท แถมไพ่และก็แถมหนังสือให้ โดยที่คุณไม่ต้องซื้อไพ่ไม่ต้องซื้อหนังสือ เราจะจัดส่งให้คุณเลยนะคะ ส่วนใครที่จะเรียนเป็นกลุ่ม 5 คนขึ้นไป คิดคนละ 8,000 บาท แถมไพ่และแถมหนังสือให้ ส่งให้ฟรีด้วยเช่นกัน แต่คิดค่าเรียน 8,000 บาท เรียนเป็นกลุ่ม ใครจะจับกลุ่มกันมา หรือใครจะให้มาดามจับกลุ่มให้ก็ได้ สนใจเรียนทัก inbox ไปที่ Facebook ของมาดาม มาดามณัชคนอ่านดวงนะคะ หรือใคร สนใจที่จะดูดวงกับมาดามทัก inbox ไปค่ะ มาดามจะส่งค่าครูให้ดูนะคะว่ามันมีหลายรูปแบบ ทัก inbox ไปบอกว่าสนใจดูดวงมาจาก YouTube ลดให้ 30% ส่วนใครที่ FC เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม สำหรับ FC ที่เข้ามาทั้งเก่าและใหม่นะคะ ช่วยแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ